ฮานเซลและเกเทน เวอร์ชั่นพี่น้องกริมม์ ฮานเซลและเกรเทลเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อของเขาได้แต่งงานกับแม่เลี้ยง แต่ด้วยภาระค่าใช้จ่ายที่มาก ทำให้แม่เลี้ยงหาทางพาเด็กสองคนนี้ไปปล่อยป่า แม่เลี้ยงออกอุบายให้ทั้งคู่เข้าป่าไปเพื่อช่วยตนเก็บของป่า แต่เกรเทลแอบได้ยินอุบายก่อนจึงรู้ตัว ครั้งแรกพวกฮานเซลสามารถหาทางกลับมาได้ แม่เลี้ยงได้ลองพยายามอีกครั้ง ครั้งนี้ทำให้ทั้งสองหลงอยู่ในป่าจนไปเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่งที่ทำจากขนมหวานมากมาย ด้วยความหิวทั้งสองจึงเข้าไปกินขนมของบ้านหลังนั้น จนแม่มดเจ้าของบ้านออกมาเจอและจับตัวเด็กสองคนไว้ พร้อมกับขุนให้อ้วนพีหวังจะจับกินเป็นอาหาร แต่ด้วยไหวพริบทำให้เด็กทั้งสองจัดการแม่มดได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ค้นบ้านแม่มดและพบสมบัติมากมายนำกลับไปให้พ่อ ส่วนแม่เลี้ยงนั้นได้เสียชีวิตไปหลังจากวันที่พวกฮานเซลและเกรเทลหายตัวไปแล้ว ในนิทานเล่าถึงตรงนี้ก็แอบคิดว่าแม่เลี้ยงตายง่ายไปไหม หรือบางทีจะถูกพ่อของเด็กทั้งสองฆ่าไปแล้วหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปจ้า เวอร์ชันที่โหดร้ายกว่านั้น ความจริงแล้วไม่มีทั้งบ้านขนมหวานและแม่มด เป็นเพียงเรื่องของการขโมยเท่านั้น ในสมัยที่สูตรอาหารและขนมมีค่ามากกว่าเงินทอง บ้านหลังหนึ่งได้ส่งเด็กสองคนไปเพื่อขโมยสูตรของร้านขนมแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านเป็นเพียงหญิงชราใจดีที่รักเด็ก แต่เมื่อจับได้ว่ามีคนส่งเด็กทั้งสองมาขโมยสูตรจึงแค่กักตัวเด็กไว้ไม่ได้ทำอะไรและให้ขนมกินเท่านั้น จนชาวบ้านก็ได้โอกาสทำเป็นเข้าไปให้ความช่วยเหลือเด็กสองคนนั้นออกมา และจัดการฆ่าหญิงแก่คนนั้นเพื่อปิดปาก และแต่งเรื่องนี้ขึ้นเป็นการอำพรางคดีฆาตกรรมเท่านั้น กลายเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อไปเลยทีเดียว เพียงเพราะสูตรขนมทำให้คนเราสามารถก่อคดีใหญ่ๆได้เลย จิตใจมนุษย์ช่างน่ากลัวจริงๆ มีบางเวอร์ชันที่โหดกว่าอย่างของฝรั่งเศสเล่าว่า ในขณะที่แม่มดเผลอเด็กทั้งสองได้จัดการจับแม่มดมาเชือดคอหอยของเธออย่างโหดเหี้ยมและหนีออกมา โอ้โห ถือว่าเด็กสองคนนี้โหดไม่เบาเลยทีเดียว ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับนิทานเรื่องนี้ ถ้ายังไม่โหดพอเราจะหาเรื่องราวใหม่ๆมาให้ฟังกันอีกก่อนอื่นก็ต้องกดถูกใจและกดติดตามช่องเรากันด้วยนะคะ